สวัสดีครับ เดินเก็บเห็ดอยู่ลูกลูกหาดร่วงใส่หัวนะครับ ลูกหาดเคยกินไหมครับ ตกใส่หัวลุงหลอดนะครับ ลูกหาดสุกนะครับ ต้นมันอยู่ข้างบนนู้นครับ มองไม่เห็นหรอกนะครับ ป่ามันทึบ ลูกหาดนะครับ ตกใส่หัวโป๊ะเลยตกใจหมดนะครับ ลุงหลอดก็เลยจะกินให้ดูนะครับ <laughs> เปรี้ยว <laughs> โอ้โห เปรี้ยวจัดนะครับ เอาลูกหาดสุกปกติมันหวานนะครับ ทำไมต้นนี้เปรี้ยวนะครับ มิน่าละนกมันไม่กินนะ <laughs> ปกติมันไม่เหลือถึงลุงหลอดนะครับ นกจะกินนะครับ เปรี้ยวจัดเลยปลัดบอกครับต้องจิ้มเกลือ ก่อนหน้านี้ต้นนี้ลุงก็เคยกินนะครับ หวานอมเปรี้ยวอร่อย แต่ทำไมลูกนี้หล่นมาใส่หัวแล้วเปรี้ยวมากเลยครับ อ่า ไม่ไหวแล้วทิ้งไปเลยนะ <laughs> ขนลุกครับ <laughs> เปรี้ยวสุดๆ เปรี้ยวกว่ามะนาวอีก <laughs> ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็มาเก็บเห็ดนะครับผม ได้คลิปคลิปนิดหน่อยๆก็ เก็บไปนะครับผม ลูกหาดนะครับผม ใครไม่เคยกินก็ลองดูนะครับ บางต้นเปรี้ยวบางต้นหวานนะครับ บางต้นก็หวาน อันนี้ลุงหลอดมาเจอมันไม่หวานนะ มันเปรี้ยวนะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ